ในขณะนี้นะครับในพื้นที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีได้เกิดฝนตกลงมาอย่างหนักดังพายุถล่มเมืองสัตหีบเลยทีเดียวนะครับและในตอนนี้ศูนย์รับแจ้งเหตุของสถานีตำรวจภูธรสัตหีบและหน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของพื้นที่อำเภอสัตหีบก็ได้รับแจ้งว่าได้เกิดเหตุต้นตาล อายุร้อยปีนะครับที่เรียงรายอยู่บริเวณชายหาดอ่าวดงตาลหน้าสถานที่ราชการนะครับมีโรงพักสถานีตำรวจภูธรสัตหีบที่ว่าการอำเภอสัตหีบ ซึ่งจุดดังกล่าวนั้นเป็นถนนเลียบชายทะเลได้เกิดต้นตาลอายุร้อยปีล้มโค่นลงมาขวางช่องทางจราจร ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเข้า ทำการเคลียร์พื้นที่นะครับและตรวจสอบความเสียหาย เอาละครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุเพื่อติดตามสถานการณ์ต้นตาลอายุร้อยปีหักโค่นลงมาในครั้งนี้แหละนะครับ ครับภาพที่ท่านได้เห็นอยู่ในตอนนี้นะครับอยู่ที่บริเวณหน้าสถานีตำรวจภูธรสัตหีบหน้าองค์พระรูปพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือเสด็จเตี่ยนะครับซึ่ง หน้าพระตำหนักของท่านนะครับก็ได้เกิดเหตุต้นตาลอายุร้อยปีนะครับ ได้หักโค่นลงมาขณะที่มีพายุฝนลมแรงพัดถล่มเข้าบริเวณชายฝั่งอ่าวดงตาลสัตหีบแห่งนี้แหละนะครับจนทำให้ต้นตาลที่อยู่คู่กับบ้านเมืองอำเภอสัตหีบมาอย่างยาวนานนับร้อยปีนั้นวันนี้ได้ล้มลงหักโค่นลงเสียแล้วนะครับ และก็ได้หักโค่นลงมาใส่ร้านค้าซึ่งเป็นร้านอาหารตามสั่งเป็นอดีตของข้าราชการตำรวจในสังกัดสถานีตำรวจภูธรสัตหีบ จนได้รับความเสียหายแต่ก็นับเป็นความโชคดีนะครับที่ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บหรือเป็นอันตรายจากเหตุการณ์ในครั้งนี้แหละนะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับต้นตาลที่หักโค่นนั้นได้พาดพิงมาที่บริเวณเสาไฟและสายสัญญาณที่พัดผ่านพาดผ่านบริเวณหน้าสถานีตำรวจภูธรสัตหีบนะครับจึงจำให้การไฟฟ้าสัตหีบหรือสัมปทานของกองทัพเรือนั้นเข้ามาดำเนินการในการตัดกระแสไฟฟ้าและทำการนำเลื่อยยนต์นะครับมาทำการตัด เลื่อยต้นตาลออกเป็นท่อนๆนะครับเพื่อที่จะทำการเคลื่อนย้ายออกจากจุดนี้เพราะในขณะนี้นะครับการจราจรเส้นทางสายชายทะเลนะครับจากตลาดสัตหีบมุ่งหน้าไปทางกองเรือยุทธการนั้นไม่สามารถใช้การได้เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นได้เข้าดำเนินการและให้ทางตำรวจนั้นเปิดช่องทางจราจรภายในสถานีตำรวจภูธรสัตหีบให้ประชาชนได้ใช้ผ่านเป็นการชั่วคราว ในตอนนี้นะครับก็ได้นำรถมาทำการเคลื่อนย้ายนะครับแล้วก็ดำเนินการ เพื่อคลี่คลายสถานการณ์ให้กลับมาโดยเร็วนะครับ นี่นะครับก็เป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าสัมปทานกองทัพเรือสัตหีบแหละนะครับ รวมถึงหน่วยงานกองทัพเรือและ ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรสัตหีบก็ได้ร่วมบูรณาการกันเข้าคลี่คลายสถานการณ์ในครั้งนี้นะครับ
นั่นดูข้างล่าง
พี่พี่ครับ ตอนเกิดเหตุพี่อยู่ในร้านป่ะ
อยู่ใน
เป็นยังไงบ้างครับตอนนั้นนะครับ มันเกิดฝนตกหรือยังไงฮะ
ตอนแรกลมก่อนลมแรงแล้วก็ฝนลงพอฝนลงแป๊บเดียวเองมันก็ได้ยินเสียงพักเลย
ครับ แล้วพี่อยู่ตรงไหนครับตอนนั้นนะครับ
อยู่ฝั่งนี้
อยู่ฝั่งนี้เลยใกล้ๆกันเลยนี่แหละฮะแล้วพอตกลงมาแล้วมันดังสนั่นเลยเหรอครับ
ใช่
แล้วพี่ทำไงครับ
วิ่งออกเลยค่ะ
หนีเลยหนีหนีเอาชีวิตรอดเลยนะฮะ
มีคลิปอยู่
ครับ
พี่เกษตรเขาถ่ายไว้
ครับ
เกษตร
ตอนที่ล้มลงมาเหรอครับ
อะไรนะ
ตอนที่ล้มลงมาเหรอพี่เหรอ
ใช่
ถ่ายไว้ทันเหรอครับ
ใช่
ครับ ตกใจไหมครับพี่ตอนนั้น
ตกใจสิ
พี่ครับอยากอยากทราบว่าตอนเกิดเหตุอะแฟนพี่ขายของอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
แล้วพอรู้ว่าแฟนปลอดภัยรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ตอนแรกใช่ไหมตอนแรกได้ยินเสียงเหมือนเหมือนหม้อแปลงระเบิดอ่ะ
ครับ
แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเสียงเสียงอะไรนะ
ครับ
สักพักนึงเขาโทรไปเขาบอกต้นตาลล้มใส่ร้าน
ล้มทับตกใจไหมพี่มองมาเห็นแบบนี้ฮะ
ก็ตกใจครับเราเราก็ถามว่าปลอดภัยไหม
ครับ
เขาบอกคนไม่เป็นไรแต่ว่าร้านพังหมดเลย
อันนี้เมียปลอดภัยดีใจไหมหรือไม่ดีใจฮะ
ดีใจ
ดีใจนะ <laughs> ดีใจนะครับครับพี่
ครับ
ครับ พี่ครับแล้วแล้วต้นตาลต้นที่ล้มลงมาเนี่ยก่อนหน้าพี่มีมีเคยสังเกตไหมครับว่ามันมีลักษณะยังไงบ้างครับ
ก็สังเกตแล้วมันจะเอียงเอียงเอียงผิดปกติครับเอียงเอียงกว่าเพื่อนอ่ะ
คือต้นเอียงเอียงมาทางร้านเลยเหรอครับ
เอียงมาเงี้ย
ครับ
เอียงเหมือนพวกนั้นเลย
ครับ
เอียงแบบ
แต่พี่ก็ไม่คิดว่ามันจะล้มลงมา
ก็เมื่อเช้ายังมองอยู่ว่ามันทำไมมันเอียงผิดปกติ
ครับ
แล้วมันลมด้วยทีเนี้ย
ครับ
มันก็เลย
พอล้มมาก็ล้มใส่ร้านพี่เลยนะครับ
ใช่ ใช่
ครับก็โชคดีไม่มีใครเป็นไรนะพี่นะ
ไม่มี
ครับครับ อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ทำให้แม่ค้าขายขนมจีนที่ตั้งร้านอยู่ติดกับพระอนุสาวรีย์ของพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือองค์เสด็จเตี่ยนะครับ ทำให้เขานั้นได้รอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิดต้นตาลที่หักโค่นหล่นลงมาทับนั้นห่างจากตัวเองออกไปเพียงแค่สองเมตรเท่านั้น รวมถึงฐานขององค์พระอนุสาวรีย์และพื้นที่ใกล้เคียงก็ไม่มีส่วนใดได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ครั้งนี้ ซึ่งชาวบ้านและแม่ค้าขนมจีนต่างเชื่อกันว่าการที่รอดชีวิตมาได้และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นพระบารมีของพระองค์ท่านที่สร้างปาฏิหาริย์ทำให้รอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิดแหละนะครับก็เป็นความเชื่อของส่วนบุคคล เอาละครับหลังจากนี้นะครับทุกคนก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วทางหน่วยงานของการไฟฟ้าสัมปทานกองทัพเรือและหน่วยงานกองทัพเรือรวมถึงข้าราชการตำรวจก็ได้มาทำการช่วยเหลือ ทำให้คลี่คลายสถานการณ์เป็นไปในทางที่ดี รถนั้นสามารถสัญจรผ่านไปมาได้ตามปกติแล้วแล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนใช้ความระมัดระวังในช่วงที่เกิดฝนตกหนักซึ่งอาจจะเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นก็เป็นได้นะครับ